ขากลับจาก อำเภอสีคิ้วนะครับลงเกือกม้ามา เมื่อกี้เตือนเจ็ดร้อยกว่าเมตรนะครับ กล้อง คนที่วิ่งจากโคราชมานะครับจะไปกรุงเทพเนี่ยต้องระวังนะครับ ตรงสามแยกสีคิ้ว มีทั้งด้าน ขึ้นขาขึ้นและขาล่องนะครับมีทั้งสองด้านเลยนะครับฉะนั้นก็ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ นะปฏิบัติตามกฎหมายนะครับถ้าไม่อยากได้รับจดหมายนะครับ เนี่ยด้านบนสะพานลอยเหลืองๆนี่แหละนะครับ ตอนนี้ยังวิ่งคู่ขนานอยู่นะครับ ผ่านแล้วนะครับ โอ้โหหลุมเริ่มเลยนะครับด้านขวา ด้านขวาซีกซ้ายก็หลุมเริ่มเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะครับมีบริการเยอะนะครับหลุม ถนนมิตรภาพเนี่ยไม่ต้องห่วง ไม่รู้ว่าถนนมันเกรดไหนนะครับ จะพูดว่าเกรด เอ ก็ <laughs> อายปากนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้มันเกรดไหน เดี๋ยวจะขึ้นไป ไฮเวย์นะครับ อ่าเลยสามแยกสีคิ้วมานะครับ มีป้ายบอก สระบุรีกรุงเทพนะครับ ต้องชิดขวานะครับตรงนี้ เลยสีคิ้วมา ด้านซ้ายนี่ถนนเป็นร่องนะครับ ไม่เหมาะที่จะให้รถเก๋งวิ่ง มันจะเป็นต้องแช่ขวาแหละนะครับตรงนี้ ยังไงก็ต้องแช่ขวาจนถึงมอจบกนะครับ เพราะด้านซ้ายถนนเป็นร่องคู่ไปเลยนะครับ มันอันตรายนะครับสำหรับรถเล็กนะครับ พวก มอไซค์นะครับ บิ๊กไบค์อย่างเงี้ยอันตรายมากนะครับด้านซ้ายเนี่ยดูนะครับเป็นร่องเลยนะครับ โทษใครก็ว่ากันเองนะครับ วิ่งได้ครับแต่อันตรายนะครับด้านซ้าย ตรงนี้เราก็ต้องแช่ขวาตลอดเลยนะครับ จนขึ้นมอจะบก พอถึงใกล้ๆจะถึงมอจะบกอีกสักอีกสักกิโลเศษๆนะครับ ก็จะมีกล้อง นะครับกล้องนี้จะตั้งอยู่ตรงป้ายที่ผมบอกนะครับ ป้ายต้อนรับเข้าสู่อีสานเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ว่ากล้องจะส่องมาด้านนี้นะครับ มีสองชุดนะครับ ชุดนี้ไม่มีเตือนนะครับ เพราะว่าเป็นชุดใหม่นะครับ ไม่มีเตือนกันละนะครับชุดนี้ กล้องส่องหลามาเลยนะครับระมัดระวังนะครับ ตรงขึ้นมอจะบกแถวปตทตรงนี้ วิ่งเร็วมากๆนะครับจดหมายตามถึงบ้านเลยนะครับ พอขึ้นมามอจะบกแล้วจะลงมอลงไปนะครับ ก็ต้องชะลอนะครับอย่าวิ่งส่งลงมอนะครับ เข้าทางเขานะครับส่งลงมอ <laughs> มีป้ายดักอยู่นะครับมีกล้องดักอยู่ นะครับ ชุดนี้ก็ไม่เตือนนะครับติดตั้งใหม่นะครับ มอจะบก โปรดสังเกตด้านขวานะครับที่ป้าย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมแพนให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหมครับโอ้โหส่องมาเต็มเต็มสองชุดนะครับ สองชุด มีสี่ชุดนะครับสองด้านเข้าโคราชสองด้านเข้ากรุงเทพสอง พอขึ้นมามอตรงปาปานะครับใกล้ถึงคลองตะแบกระวังนะครับด้านซ้ายนี่หลุมใหญ่นะครับ วิ่งบนถนนมิตรภาพก็ตื่นเต้นอย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยขนาดเส้นกลางนะครับหลุมเลยโอ้โหนะครับ ไม่เหมาะกับรถเก๋งนะครับ คันที่ใช้อยู่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนโช้คเลยนะครับ เพราะเป็นคนสุภาพนะครับขับขวาเสมอ ขับเอ้ยขอโทษนะครับขับซ้ายเสมอ
Attention Static Camera เก้าสิบ กิโลเมตร per hour หนึ่งพันสองร้อย เมตร
เตือนอีกแล้วนะครับ ใครที่ขับซ้ายตลอดก็ระวัง คอยซ่อมโช้คกันนะครับ เตือนอีกตัวหนึ่งแล้วเลย เอ่อเรือนจำสีคิ้วไปนะครับประมาณสักครึ่งกิโล อยู่กลางถนนเลยนะครับสองเลนขวานะครับ ตัวเดียวนะครับชุดนี้มีตัวเดียว จับเลนขวาโดยเฉพาะเลยนะครับ ฉะนั้นก็ให้หลบซ้ายนะครับหลบซ้าย ชิดเลนซ้ายหรือเลนกลางนะครับ ถ้าวิ่งเร็ว แต่ชุดหน้านี่ไม่พ้นนะครับ กลางถนนเลย เนี่ยชุดข้างหน้าเนี่ยนะครับตรงบ้านน้ำเมานะครับจำเอาไว้ พาดข้ามถนนเห็นไหมครับ เป็นสะพานลอย มีกล้อง สองตัวนะครับสองเลนขวาเลนกลางนะครับ บริการ เขากลัวเราไม่ปลอดภัยนะครับก็ติดไว้เยอะๆ คนจะได้ขับระมัดระวังนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุ นะส่องลงมากลางกระบาลเลยนะครับ โอ้โหบริการดีจริงๆ ช่วงนี้เลนซ้ายอย่าเข้าเลยนะครับ โช้คพังแน่นอนรถเก๋งนะครับ ถ้ารถใหญ่นี่ยังพอไหวปิกอัพนะครับ ปิกอัพก็พังนะครับ เขาไม่วิ่งกันนะครับเลนซ้ายระวังแถว บ้านถนอมคุณพัฒนานะครับหลุมใหญ่จริงๆรถเยอะด้วยนะครับ โอ้นะครับ เวลาเขาขุดถนนเขาก็ไม่ทำให้คืนให้ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ ขุดเพื่อให้น้ำมันลอดนะครับ ไม่ได้ทำไว้เห็นไหมครับ มันจะสะเทือนอย่างนี้แหละนี่แหละประเทศไทยนะครับ ทำไปสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้สภาพเป็นแบบนี้แหละ ถนนค่อนข้างโล่งนะครับ สงกรานต์ จริงๆแล้วมันควรจะแน่นนะครับอันนี้มันมันไม่แน่นนะครับ โล่งเลย
ราช แปดสิบ กิโลเมตร per hour หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร
เตือนแล้วนะครับ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตรงด่านช่างนะครับลาดบัวขาว มีเป็นเยอะเลยนะครับจับทุกช่องจราจรนะครับ
Attention Static Camera เก้าสิบ กิโลเมตร per hour หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร
มีสองชุดนะครับชุดแรกแปดสิบชุดสองนี่เก้าสิบ ถนนเส้นเดียวกันนะครับ ไม่รู้มันจะให้วิ่งยังไง สงสัยให้ชะลอเข้าไปชั่งมั้งนะ ด้านซ้ายเนี่ยเขาจะไปชั่งน้ำหนักกันนะครับ อ่าชุดแรกนะครับโอ้โหสองหลาเลยนะครับ สองสามตัวเลยนะครับจับทุกเลนนะครับ เมื่อกี้เตือนสองชุดนะครับเดี๋ยวจะเห็นชุดที่สอง อันนี้ก็จะออกขวาหน่อยนะเพราะว่า เลนกลางกับเลนซ้ายค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับ เห็นไหมครับ สี่ตัวเลยนะครับกล้องตัวเนี้ย โอ้โห ไปทางไหนไม่รอดหรอกนะครับ ฉะนั้น ทำตัวให้เป็นระเบียบนะครับให้ถูกระเบียบ เขาบอกเก้าสิบก็ต้องเก้าสิบนะครับ ช่วงนี้ถนนก็เลย ด่านช่างมาก็จะดีนะครับ ดีช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผ่าน Mountain Chic นะครับ สนามกอล์ฟ Mountain Chic อ่า เราออกขวาเพราะว่า ถนนซ้ายไม่ค่อยดีนะครับรถเลนกลางในสิบล้อก็จะมากวนอย่างนี้แหละ นะครับ มีที่จับความเร็วอยู่บนยอด ยอดมอนะครับบ้านทรัพย์สมบูรณ์นะครับ ตั้งอยู่บนเสาไฟฟ้าเลยนะครับส่องตูดนะครับ ไปเตือนนะครับอันนี้เป็น ตัวนี้กล้องส่องเพื่อสำรวจการจราจรนะครับ เนี่ยบนมอตรงที่เขาทำหินกันเยอะๆนะครับ ระวังนะครับทั้งขาขึ้นขาล่องนะครับ เพราะว่า มี กล้อง ส่องอยู่นะครับ ส่องความปลอดภัยของเรา อ่าอยู่ตรงเสาไฟฟ้านะครับ นะ โอ้เดี๋ยวนี้เป็นกล้องเป็นเสาส่วนตัวนะครับ เห็นชัดเจนนะครับอยู่ซ้ายเห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมครับนั่นแหละ ก่อนลงไปคลองไผ่นะครับ อ่าที่เราจะไปคลองไผ่กันแล้ว อ่าจะรีวิวให้ดูนะครับ ถนนเป็นยังไงช่วงสงกรานต์ ช่วงนี้โอ้โล่งจริงๆนะครับ ปกติมันก็ติดแน่นอยู่นะครับ มันกระดุกกระดิกไปไหนยาก จากกรุงเทพมาก็วันสองวันนะครับก็จะถึงโคราช ช่วงนี้ก็อย่างนี้แหละนะครับ กลางคืนนี่ ไม่มีรถเลยนะครับติดเคอร์ฟิวหรือเปล่าไม่รู้ เกลี้ยงนะครับไม่มีรถ อ่า ตอนนี้ก็ พอมีนะครับพอมีวิ่ง อ่าถนนมิตรภาพรถวิ่งขนาดนี้ถือว่าพอมีแค่นั้นนะครับ อ่าปกติวิ่งเยอะนะครับ ด้านบนเป็นมอเตอร์เวย์นะครับ สายบางปะอินโคราชนะครับ ช่วงหน้าเรือนจำ อ่าตรงนี้ก็จะ เป็นถนนยกระดับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ดีนิดนึงนะครับ นะใครที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนดีแล้วนะครับ ทั้งสามเลนนะครับ ถนนดีทั้งสามเลน นะแต่ต้องขับด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับ หลุมมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับ นะ ตอนนี้ก็ทำถนนปรับปรุงใหม่ตรงนี้คลองไผ่นะครับ บริเวณคลองไผ่ ถนนจะสวยนะครับช่วงนี้ โดยเฉพาะเลนฝั่งโน้นนะขากลับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ